สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมนาย manit akkhachat วันนี้ขออัดคลิปเพื่อกราบลาประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบท ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมืองพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ โดยจะมีพิธีปลงผมนาคแล้วก็ฉลองนาคในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปบรรพชาอุปสมบทณประเทศอินเดียในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดไทยพุทธคยา เมืองพุทธคยา ประเทศอินเดียนะครับ ก็ในการอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับฉายาทางธรรมว่า โชติธรรมโพธินะครับ ซึ่งก็หมายความว่าผู้มีธรรมอันเป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในการอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ ก็ผมก็ขอภาวนาว่าด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้าได้สำนึกในกาย วาจา และใจ ที่อาจได้ล่วงเกินต่อคุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ลุงป้าน้าอา พี่เพื่อนน้องและทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ก็ผมขอกราบขออโหสิกรรมต่อทุกท่านนะครับ โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่กระผมด้วยเถิดนะครับ ขอบุญกุศลในครั้งนี้จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในสิ่งที่ท่านพึงประสงค์จงทุกประการเทอญสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ